คน Hello what's up man นะครับทุกคน ว่าวันนี้ผมมาเอ่อ รถแข่งกันนะ ไปงั้นก็ ลุยกันเลย อืม เฮ้ยอย่านี่คนมันเก่งดี อู้ไม่ ตายด้วย ไม่กูก็แซงหมดแหละ อ่า เจอทุกคนมันต้องทำแบบนี้เหรอ งั้นไปแบบนี้เลยดู บูบ งานงานงานหมุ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 นเออได้สามเลย ฮ่าชนะเลยตบมือหน่อย โอ้ แล้วในที่สุดเดี๋ยวผมเล่นอีกครั้งหนึ่ง ไปลุยกันต่อเลย อ้าววัน ตกก็ไม่ได้หรอก รู้จักเปล่าราชา มันจะตีลังกาทำไมเห็นไหมนะตายเลยนะพวกนี้ ฮะ พวกแกน่ะได้รู้พลังที่แท้จริงของฉัน ดู หมุนดิเฮ้ยหมุนสองรอบมาดูไอ้ผู้นี้ต้องจดจำเอาไว้ ผมตรงนี้ห้ามหมุน หมุนเท่ากับตายเว้ย อีพอเลย ไปสไกลเลย อุ๊อุ๊นึกว่าตายนะนี่อ่ะ ฮ่าฮ่าชนะเด้ แบบนี้ก็ชนะสิเฮ้ยอือหือตันไง เกิดใหม่ยังพอทัน ซิ่งไปเลย ทะลุเลยมึง ฮ่า ได้ที่หนึ่งอีกแล้ว มางั้นพอแค่นี้นะคะไป ติดติดตาม ติดตามผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เรียบร้อยแล้วไปกดช่อง เพื่อนผมด้วยนะครับตัวเปิดนะครับ ผมช่องนายโบโบแล้วครับบายครับทุกคน